เป็นเพลง ประกอบภาพยนตร์นะครับ เรื่องชีวิตบัดซบนะครับ ในภาพยนตร์เนี่ยรู้สึกจะ ป้าเมาสุดาชื่นบานเป็นผู้ร้องไว้นะครับในภาพยนตร์ เดี๋ยวจะมาร้องให้ฟังครับเพลงนี้ ชีวิตบัดซบ สิ่งมืดมนทนอัดอกไว้ เปล่าเปลี่ยวใจอยู่นานแสนนาน โอ้ยกระหายวุ่นวายฟุ้งซ่าน ทรมาน สิ้นดี ยิ่งดิ้นรนก็ยิ่งชอกช้ำ ยิ่งถลำต่ำลงทุกที คว้าสิ่งไหนพลาดไปเสียนี่ มีไหมใคร ช่วยสงเคราะห์ เหมือนคนไกลจมน้ำตายเห็นอะไร ไขว่คว้าเกาะ แต่โชคชะตา ช่างน่าหัวเราะ เกาะได้เพียงเศษใบไม้ จะดิ้นรนไปอีกกี่ครั้ง สิ่งที่หวัง พังทลาย คว้าน้ำเหลวกลับมาแพ้พ่ายน่าอับอายบัดซบจริง เหมือนคนไกลจมน้ำตาย เห็นอะไร ไขว่คว้าเกาะ โชคชะตา หน้าหัวเราะ เกาะได้เพียงเศษใบไม้ จะดิ้นรนไปอีกกี่ครั้ง สิ่งที่หวัง พังทลาย คว้าน้ำเหลวกลับมาแพ้พ่ายน่าอับอาย บัดซบจริง ครับขณะนี้ท่านกำลังฟังรายการ กาลครั้งหนึ่งหลังเที่ยงคืนอยู่นะครับ ที่จบไปนั่นคือเพลง ชีวิตบัดซบนะครับ เพลงประกอบภาพยนตร์ เรื่องเดียวกับชื่อเพลงเนี่ยนะ ต้นฉบับในภาพยนตร์รู้สึกจะเป็นคุณ ป้าเมาสุดาชื่นบานนะครับร้องไว้ แล้วก็มีเสียงของผู้ชายร้องด้วยนะครับเป็นคุณอิทธิพลบำรุงกุล